มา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 วินมาสี่หมื่นสัตว์เอาให้หมดเลยเฮีย ไม่ต้องเก็บ ที เอส แล้วเดี๋ยวซื้อการ์ดเอาต่อให้กูเก็บไว้ ที เอส ไงมันก็ไม่มีตัวที่กูอยากได้ออกมาอยู่ดีป่ะ
ใช่ถ้าถ้า ที เอส มันก็ไม่มีอ่ะสมมติว่า ที เอส พี่อยากได้ตัวอะไรอะนอกจากตัวที่อยู่มาดริดก็อาจจะมีแค่เป้อะ
อ่า อ่า
แต่เป้อะถ้าในเอาความเป็นจริงเราจะเติมแสนสองแสนอะ เราทุ่มดีกว่าไหมสมมติว่าเฮ้ยเรามีเอ็มอยู่เราก็ขอซื้อเขาอะแสนหนึ่งอะ
เออ
คือแสนหนึ่งผมคิดว่ามันก็เป็นมันเป็นน้องที่เราได้เนี่ยอาจจะ ได้อะนึกออกไหม
อืม นึกออก
อาจจะตัวที่สามอะตัวที่สามไม่มีใครสู้หรอกแสนหนึ่งอะ ใช่ปะ
ใช่ เปิดไม่หมดอ่ะมา
<laughs>
สัตว์พูดอย่างนี้ไอ้เหี้ย
รอรอ ล้อหลอกล้อหลอกล้อหลอก
สัตว์แต่ก็จริงอย่างที่วินพูดอ่ะ เปิดเอาแค่คอนเทนต์พอสี่ห้าหมื่น ได้กี่ใบวะเนี่ยไอ้เหี้ยเฮ้ย
ไอออนมึงอยากเป็นคอนเทนต์ในชีวิตเขาไหมสี่ห้าหมื่น
เกือบ
คันยูผมก็ไม่เติมนะพี่เอส
คืออะไรเนี่ย
อ่า
คืออะไรเนี่ยพี่เดช
บอก
เติมสุด
ไม่เติมนะ
เอาแค่คอนเทนต์พอสี่ห้าหมื่น
ไปแล้ว
อ่ะผมสุดไปแล้วหกหมื่นอ่ะ
โอ้โหรอหกหมื่นเลยเหรอไอ้เหี้ย ได้อะไรปะ
ก็
รถดูสองคัน ใช่เหรอ
รถดูดสองคันแล้วก็รถไอเนี่ยรถรถยอดสามหมื่นอ่ะได้สามคันอ่ะ
โอ้โห
เฮียแล้วผมจะนอนตอนไหนวะคุณยาย ผมเพิ่งตื่นประมาณหกโมงอะ
แล้วแบบว่าของมันเหลือเยอะจัดพีเอสเพราะว่าอะไรอ่ะเพราะว่าอ่ะสมมติว่า
กูก็เพิ่งตื่นเข้าไปเดินเหมือนกัน
พี่ได้เดินปะ
ไอ้
เดิน
ไม้สามก็สิบกว่าทีใช่ไหมแล้ว
แต่เดินไม่ไกลไป
อืม
มีดอ่ะมีดแค่เก้าทีเอง ผมก็ไม่มีอะไรต้องต้อง
อืม
ต้องอันนี้แล้วไง
เดินแบบย่องเบาเข้าบ้านอ่ะ
ไปเดียวมา มา โอ้โหไม่มาวะ มาโอ้โห แม่งเหลืออีกนิดเดียวมันจะได้อีกหมื่นหนึ่งอะเนี่ยไอ้เหี้ย ใช้หมดอะอยากใช้หมดอะ อันเนี้ย
เท่าไหร่หรือเท่าไหร่หรือเจ็ดพันไอ้เหี้ย เจ็ดพันก็อีกหมื่นหนึ่งอ่ะเพราะหมื่นหนึ่งอ่ะไหว ไอ้ที่มันไอ้ที่มันแค่สองร้อยอ่ะ
มันอยู่ไหนวะเนี่ย
อันไหนวะ อันที่อันที่ห้าป่ะ
ที่สามเนี่ยอันเนี้ย
เดี๋ยวก่อนนะใช่เปล่า
เอาดีพี่บินพี่เติมเพิ่มด้วยเหรอพี่
เนี่ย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 
อะไรนะ
พี่เติมเพิ่มด้วยเหรอ
เติมเพิ่มไป เพราะว่าเอารถรถดูดสองคือไอ้นี่ไว้พีเอสผมไปอ่านเงื่อนไขมารถดูดอ่ะ มันใช้ได้แค่สองคันไป ตอนเนี้ย
ขาดเท่าไหร่วะเนี่ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวหนึ่ง
ก็เติมเพิ่มก็พอแล้วอะตอนเนี้ยคือแต่ตอนเนี้ยของมันเหลือเยอะจนถ้า
เท่าไหร่วะเนี่ย เออ
ไอออน ถ้าดันบวกสองทั้งทั้งแก๊งอะได้หมดเลยแล้วเว้ยถ้าใครยังไม่มีบวกสองอะ
หนึ่ง สามพันปะ สามพัน
เก็บไว้นี่ดีกว่าพี่ชาย
เก็บไว้บวกสี่ดีกว่าไหมไง บวกสามก็แต่บวกสามบวกสามต้องไปหาไวเบไว้
สามพัน ให้วินยืมวินยืมเงินสามพันสแกนให้หน่อยเดี๋ยว
ได้ครับ
ส่งเลขบัญชีมาให้พี่ในเฟซนะ
สามเผา พี่ลองเปิดแล้วอ่ะมันไม่พอ
ไม่พอ เดี๋ยวลองเปิดใบหนึ่งเนี่ย ไม่ได้ สามพอ
เออ อ่ะ กดรับ
ก็
คนตัดคลิปตัดคลิปไม่ทันแล้วนะ
ส่งส่งสลิปมาให้พี่ด้วย จะเอาไปให้เมีย
ตาเลย
ต้องรายงาน บอสใหญ่ กับเลขบัญชีกับสลิปอะ ห้าหมื่นยานเช้า นะ เรทตอนเช้ามักดีเสมอว่ะ
แต่แปดล้านล้านแม่งนี่จัดเลยนะ
โหเงินแม่งเยอะจัด
แม่งแบบ อะไรวะนะ ล้านล้าน
ดิดปอนดิดปอนดิดปอนใครจะดูสด
อีกแล้วอะไรเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ บีกใบดึงคิดระเบิดห้า
เอาที่ปอน ปอนแล้วนึงนะ ปอน ติดปอน ปอนไปไหนเนี่ย ไปไปไป ไล่นั่นน่ะ ไม่รู้อะไรเลยอ่ะ
แต่ใบพวกนี้ไม่ลุ้น
อ๋อใบกะ ออกโดมาเนี่ย เป็นลั่นเลยนะ
ลั่นเลยนะ
ที อาร์ยูที
บาแล้วเดโด
อาร์ ยู ก็ได้อะ อะไรก็ได้อะ
อุ้ย มิวเนอร์ว่ะเพิ่งเคยเห็นว่ะ
มิวเน่มิวเน่ ลิเวอร์พูล ร้อยสิบ
จี อาร์ ยู The Boy
อะไรอ่ะไม่ใช่ เหี้ย
ลูกากู นี่ไงพี่ตู้กู
เฮ้ยแพงนะเฮียยี่สี่ขายเลยเฮียร้อยยี่แปดอ่ะ
แพงด้วย เอาป่ะ เอาป่ะมึงอะ
เอาอะไรอ่ะเอาไปทำเฮียอะไรล่ะ
มึงอาจจะชอบก็ได้
ชอบหรอกไปไปเก่งกับคาวานี่ได้ไงไม่มีตัวหน้าตัวไหนเก่งกับคาวานี่แล้ว
สิบหกเก้าไง
บวกเก้าก็ไม่เก่งกับคาวานี่แล้ว
นี่คือใบ ใบทีเด็ดแล้วเหรอพี่
มามา ทีเด็ดละ ใบละหมื่นใบเนี้ยหมื่นหนึ่ง ดูรองเท้าเอา โปรตุเกส
รู้ได้ไงโปรตุเกสวะ
W L W เชี่ย
อ๋อ
พี่โด
ยังไม่ได้เห็นเฮียอะไรเลย
อ่ะ ตอบถูก
เฮ้ย
เจอราด
เฮ้ย
เจอราด ใช่ไหมเวน
มันเป็นรองเท้าอะไรอ่ะไหนปะ
เนี่ยเจอราดใช่ปะเบอร์แปดเจอราด
เบอร์แปดอ่ะ
เขาหากันให้ลืมนะ ตัวเนี้ย
เฮ้ยเบอร์แปดเจอหลักร้อยยี่สิบเอ็ดเลยนะ
เฮ้ยเอ้ย
เฮ้ยเป็นไปได้
ไอ
แลมพาร์ดไอ้เหี้ย
ตาจิ๋วอยู่ป่ะตาจิ๋ว
ใบละหมื่นห้า
ครับพี่เติร์ก
ออน
เข้าเข้ามาในห้องให้หน่อยดิเจอแมปอะไรมาไม่รู้โคตรเฟี้ยว
มาพี่ลั่นเลย พี่อยากได้ตัวอะไร
ได้ได้
โด
เอ๊บ
โอ้
พี่คีย์ห้องไว้ใช่ไหมพี่
เดี๋ยวกำลัง
อะไรปีอะไรอ่ะ
เข้ามาให้ดูหน่อย
ปีอะไรไม่รู้โอ้โหไอคอน
อุ้ยตำนานไอ้เหี้ยไอคอนว่ะไอ้เหี้ยลุ้นว่ะ
ไปแฮม
ไอ้เหี้ยลุ้นว่ะ
ไปเคน
ไอ้เหี้ยไอคอนกูไม่เคยเปิดได้
อยากได้ตัวอะไร
โอ้แมปใหญ่มากเลยเนี่ย
เลย
อยากได้ตัวอะไรพี่
ไอ้เหี้ย
เออเราเข้ามาดิ
ตอนนี้พี่โหลดโคตรนานอ่ะนี่สิบเปอร์เซ็นต์เอง
กุลิต เฮ้ยอะไรเต้นด้วยอ่ะโอ้โห
ไม่ใช่เฮ้ยเต้นด้วยว่ะอุ้ยกุลิตแน่นอนเลยว่ะ
เฮ้ย กุลิตปะวะเฮ้ยว่ะ
ไม่ใช่ว่ะใช่ป่ะ เฮ้ยกุลิตว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเบคเคนไม่ใช่
เฮ้ยเลี้ยงบอลแล้วสามสามนะโรนโย่อะ
ไม่ใช่เบคเคนมันจะติดไอ้นี่ด้วย
เออเฮียได้ได้กองหลังดีด้วย
เลี้ยงบอลร้อยสามสามอ่ะ ไม่ใช่กองหลังดิ เลี้ยงเยอะขนาดเนี้ย
อันนี้อันนี้อันนี้เป็นกองหน้า
พี่เผลอไปพี่
ดูวิ่งเร็ววิ่งเท่าไหร่วะวิ่งเท่าไหร่วะวิ่งเท่าไหร่วะ
ตอบพี่เผลอไป
ฝั่งโน้นฝั่งโน้นฝั่งโน้น
ร้อยยี่สิบแปดโอ้โหร้อยยี่สิบหก
วิ่งเท่าไหร่เอ้ย ร้อยยี่สิบหกเหรอ กุลิตปะเนี่ย
ซีดานว่ะ
ไม่ใช่เฮียซีดาน
ไม่กดไม่ไปเหรอพี่ฝั่งนู้นอ่ะ
เชียซีดาน
ดานบอกเก้าไหม
ต้องไอ้นี่
ว่ะ
วันนี้
ต้องต้องกดที่นี่กดที่ชื่อทีมอ่ะ
ดาน
ซีดานมาว่ะ ไปต่อ
ฝั่งนี้ก็ได้
<laughs>
อะไรมันละ ปีอะไรอ่ะเฮ้ยเอยู
เฮ้ยจี อาร์ ยูว่ะ
เอ ยู อ่ะ
ถ้าโดดได้โดนี่ตัวแล้วอะไรพี่
ก็เจ็ดแปดหมื่นอะขายได้
อุ้ย
ตัวตัวแรกๆอาจจะเป็นแสนอะ
โอ้ยขอขอสองพันพี่ขอสองพัน
ได้เอาไปเลยออนแต่รองเท้าไม่ใช่ละหนึ่งไอสัตว์
เนี่ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ขาดูตันนะ
อุ้ยเฮีย
พี่ผมแคสพี่เซิร์ฟ
เบอร์สี่สี่เบอร์ยี่สิบสองเหรอเฮ้ย
เฮ้ยหรอเอา แคสเลยเหรอ
แคสเลยพี่
กองหลังเหมือนกอง
อะไรอ่ะ
เออ
หลัง
มันเหมือนเหมือนเล่นได้ทุกตำแหน่งเลยอันเนี้ย
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
เออใครที่เล่นได้ทุกตำแหน่งวะ
นะ ปัตเท
ใครอะมัดเทไม่มี จี อาร์ ยู นะ
แต่เราดูวิ่งก่อนดูวิ่งก่อนวิ่งเร็วไหม
ร้อยยี่สิบว่ะ
เชี่ยแม่งเหมือนเป็นกองหลังเลย
เชี่ยวิ่งเต่าจัด
สัตว์
กองกองหลังจะ
มันวิ่งช้าอย่างวะ
ห้าสิบหรอ โอ้โห
อ๋อซาบี้อลอนโซ
ชาวี มาดริดด้วย มาดริดมาสองตัว
แต่ซาบี้มันเป็นแบบ แบบแบบกองกลางคลาสสิกอ่ะ
พี่พี่เข้ามา
ไปพับจอนะ
เฮ้ยแต่ถ้าซีดาน คือเข้าได้สองทีมเลยนะเข้าได้ทั้งไอคอนและเข้าได้
อู้ อู้ อุ้ย
ทั้งอ่าทั้งนี่เลย
เฮีย
นั่นมันสู้ซีดานนี่กูไม่ได้อะเด
ไม่มียิงไกลอ่ะ
ของอารามหมดเลยเว้ย
แต่ถ้าอันเนี้ย
ก็บวกเก้าอ่ะ เฮ้ยบวกเก้าก็เป็นไปได้นะเว้ย
<laughs>
แต่ถ้าอันเนี้ย
เอาเลยพี่เอาเลย
นั่นแหละ
ถ้าบวกเก้านี้นอกเท่าไหร่เนี่ยพี่
โอ้โห
หลักแสนไม่ถึงปะ
ถ้า
แอดไหม
ถ้าซีดานน่าจะมีว่ะว่าอย่างต่ำๆก็ต้องมีหกเจ็ดหมื่น
อุ้ย
ถ้า
แอดไหม
ว่ามันไม่
ถ้าคน
เฮีย
เร็ว
ติดอะ
สู้ๆกันก็อาจจะเป็นแสน
รอรอ
ว่ามันไม่ติดอะ
แล้วแล้วแล้วบวกแปดในตัวเราเท่าไหร่เนี่ย
แต่ไม่มีราคา
เฮ้ยมันเลือกได้หลายตัวพี่
เออลองเลือกดิเลือกดิเลือกดิเลือกให้ครบห้าตัว
อ๋อ
ชาวี่ไม่นอกอยู่แล้วเนี่ย
นี่ไม่นอกแล้ว
เก่ง
นอกไม่นอกไม่นอก
มั่วแล้วกันนะ
ไม่รู
เอ้อเลือกไปหมดเลย
ละครตอนเช้า
ขายเลย